อย่าออกไป สวัสดี เอฟ ซี ก็ห้าน้อยทุกคนทุกคนเด้อเป็นจังไดน้อมือนี่ ห้าน้อย ช่วงวันกันบ่ ได้สองร้อยเนาะพี่น้องเนาะ สองหน่อยแต่ว่า เข้าสองหน่อยแต่ว่าได้สอง เข้าสองเด้งอยู่อันหนึ่ง สี่ห้าสี่แปดเนาะ แล้วปกติก็มารับ ปกติก็มารับคือว่า เป็นอหย่างก่อนล่ะปกติ ปกติรับ ก็มาทดแทนอยู่ ไอ้ วี ไอ พี รูดสามเนาะพี่น้องเนาะ เฉพาะกิจกับว่าติดมือนี่สองมือแล้วเฉพาะกิจนอนอ๋อแมวก็ได้ย่างกลับไปก็มาย่างย่างบอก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 เออนอนลงเออนอนลงหันละเออ กวนกวนแมวหน่อย เป็นจังไดพี่น้อง กับบ่ ขาดทุนดอกที่เนาะพอไปได้ไปต่อได้เนาะ เล่า เล่านั่นแตกเล่า แตกบนรางเลยเนาะพี่น้องเนาะ เล่าไปได้เล่าไปได้น้อยก็ไปได้ พี่น้องผู้ใด โชคดีโชคหมานส่งเสียงมาเด้อทั้งเล่าทั้งน้อยเด้อ มื้อนี้ วันที่ยี่สิบหก ผ่านได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นเอาอีก ที่ยี่สิบเจ็ดเอาอีกคือเก่า เอาคือเก่าเอาอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ โชคหมานคือเก่า โชคหมานได้คือเก่า มื้ออื่นก็เอาคือเก่าหมานคือเก่า ผู้ใดโชคดีผู้ใดโชคผู้ใดหมานก็ ส่งเสียงมาในเด้อคอมเมนต์ให้เห็นในเด้ออ้าววันที่ ยี่สิบเจ็ดเด้อวันนี้เด้อยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดไปเลยไปเลย จัดเลยพี่น้องจัดเลยยี่สิบเจ็ด จัดเลย เฉพาะกิจพี่น้องเลิกแล้ว เลิกแล้วจด คำนวณหลายอย่างถึงเล่า เรารายวันถึง เราพัฒนาความคำนวณแล้วสามอย่างมื้อนี้จัง ก็เลยปล่อย จังปล่อย จับคู่ เฉพาะกิจได้พี่น้องเด้อวันที่ยี่สิบเจ็ด เฉพาะกิจ จับคู่ เกตสี่ เกตสี่ ห้าหก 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 แปดสี่ แปดสี่ จักโตละแปดสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกโตเนาะ แปดสี่แล้วก็ เจ็ดหก เจ็ดหก ตัวจอก็จะถิ่มเด้อพี่น้องเด้ออย่ามี กระลูดน้ำจอไปน้ำจอบางๆเบาๆไปก็ได้ดอก ถ้าแน่ใจก็อัดเลยมักตัวเล็กก็ได้ตัวจอก็ได้ เจ็ดหก สี่ห้า สี่ห้า หกสี่ หกสี่ วิ่ง วิ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ เจ็ดสี่วิ่ง เน้นเจ็ดสี่ เจ็ดสี่วิ่ง กลมเน้นเจ็ดสี่ ล่องเจ็ดหก สองขีดคือเป็นตัวแท่นตัวกลมเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดกลมพนว่าเพิ่นไล่ตา เป็นเอาขีดขีดสองขีดคือเป็นตัวเด่น พิเศษ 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 จับคู่ ห้าเก้า ห้าเก้าสามสี่ สามสี่ ห้าสอง ห้าสอง จับคู่นะ ห้าสอง เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์หกห้า หกห้า สี่ห้า สี่ห้าวิ่ง วิ่ง วิ่งหาเก้า หาเก้าวิ่ง แว่นตานี่ก็เป็นเงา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 สิวะ เดี๋ยวได้พี่น้องเอ้ยเสร็จแว่นตากันข้าวเดียวข้าวเดียว แว่นตาเป็นไรรวยๆอยู่ ตาฟางให้มันจังไดคือจังเบิ่งใส่กันมาสู่มืออยู่ โอ้แว่นตาเป็นนั่นจังไดเป็นผ่านดู แว่นตาเป็น เงาเลยแว่นตา ถืออย่างนอกนะ เสร็จบ่ออก ที่เปลี่ยนใหม่บ่ วิ่งอืม วิ่งหาเก้า เน้น กลมนี่ล่ะพี่น้องแท่นกลมขีดสองอันนี่แท่นกลม อันนี้เป็นร่องขีดอันเดียว เน้นหาเก้า ปกติ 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 จับคู่ ศูนย์แปด ศูนย์แปดหนึ่งสอง หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่ง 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 แปดสอง แปดสอง เก้าไอ้หกหกเก้า หกเก้า ห้าหก ห้าหก วิ่ง วิ่ง ศูนย์แปด ศูนย์แปดวิ่ง ศูนย์แปดวิ่ง เน้นศูนย์แปด ล่องแปดสอง วี ไอ พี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  จับคู่ สามสี่ หนึ่งสองสามสี่ สามสี่ ศูนย์แปด ศูนย์แปด สามหนึ่ง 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 ห้าหก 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 สามศูนย์ สามศูนย์ เก้าห้า เก้าห้า หกเจ็ด หกเจ็ด วิ่ง วิ่ง สามสี่ สามสี่วิ่ง สามสี่วิ่ง สามสี่ กลมเน้นสามสี่ ร่อง สามหนึ่ง ขีดใหญ่ๆนี่ขีดสองเส้นนี่ ตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อเข้าใจเด้อบ่กลม อย่าเข้าใจผิดเด้อเขียนตัววิ่งนั่นละคือตัวเน้นเลย ตัวเขียนวิ่ง จังมาเน้นนั่นละคือตัวเก่งตัวเด่น ตัวร่องก็คือ ตอนนั้นลังสิก็เอามาลูดน้ำแน่ละว่าขันมักตูตัวร่องก็ลูด ตัวร่องก็เก่งเป็นที่สอง ศูนย์หกสาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า แปด เจ็ดห้าแปด ที่เขียนผิดอยู่เลยเขียนอยู่เสมอก็ได้เนาะ ปู่ขุน เอาแคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ ได้เข้ามาเบิ่งแล้วแคปหน้าจอ ไผโศกมันยังไงก็คอมเมนต์มาให้เห็นได้เด้อมืออื่นเด้อหูจักแน่ แคปหน้าจอ ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ กดกระดิ่งติดตามไว้กดแชร์บอกหมู่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยให้คนหูจักมาหลายๆในช่อง อย่ามีหน่อยๆเลยมันขี้ข้านเขียนแล้วดิ เด็กก็ถือดีดีแต่คนแห่งเบื้องหน่อยๆขี้ข้านสิเขียนขี้ข้านสิส่งแล้วดิ อ้าว ฮานอยวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนเด้อพี่น้องหกหกเฉพาะกิจมาให้กำลังใจหลายๆแน่ จับคู่เจ็ดสี่ ห้าหกแปดสี่หกเจ็ดหก สี่ห้าหกสี่วิ่ง เจ็ดสี่เน้นเจ็ดสี่ล่องเจ็ดหก พิเศษห้าเก้าสามสี่ห้าสอง เก้าศูนย์หกห้า สี่ห้าวิ่งห้าเก้าเน้นห้าเก้า ล่องเก้าศูนย์ปกติ ศูนย์แปดหนึ่งสองศูนย์หนึ่งแปดสอง หกเก้า ห้าหก วิ่งศูนย์แปดเด่นศูนย์แปด เน้นศูนย์แปด ล่องแปดสอง วี ไอ พี จับคู่สามสี่ศูนย์แปดสามหนึ่งห้าหก สามศูนย์ เก้าห้า หกเจ็ดวิ่งสามสี่ เน้นสามสี่ร่องสามศูนย์เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ในเด้อ อย่ากวมโฆษณาเด้อเข้ามาเบิ่งหลายๆบอกหมู่บอกพวกเข้ามา นี่หูจักกันแม่นๆอันใดกะ เห็นเห็นกันอยู่เนาะว่าแม่นๆยัง บ่หลุด บ่ได้เมียบ้านมือเป่าผู้ใดเข้ามา หาปู่ขุนมาหาสองสิบหกพารวย channel สองตาคุณพารวย โศกๆมันๆกันเด้อทุกคู่ทุกคนมือใดก็ได้โศกสุมือรวยสุมือ รวยไล่วันหยอดกระปุกไว้เด้อพี่น้องเด้อ เล่นหยอดกระปุกสิ้นปีเอาไปแดงกันเนาะ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนโศกๆมันๆกันเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดี